สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็มาดูรถอีกแล้วนะครับ นี่นะ ตามหาน้องใหม่ คันนี้เลยครับ ไมตี้ตอนเดียวนะ สเปคเราเลยนะ ไมตี้ ใครมีก็แนะนำมาหน่อยนะครับ ขอเป็นไมตี้ตอนเดียวนะครับ อ่ะดูครับสภาพภายนอก ตากำลังดูคัสซี โอ้ตัวถังสวยนะเนี่ย สียังเงาเงาอยู่เลยนะครับ
ดูไม่ได้เลยคืนกระบะมันมันพุ
โอ้แต่พื้นกระบะ
พุเลย
ผุครับ นี่ดูซุ้มล้อครับ ซุ้มล้อยังสภาพดีมากเลยนะ เนี่ยรถไม่ค่อยได้บรรทุกครับ น่าจะจอดไว้ตากแดดตากฝนหรือเปล่า นี่ครับ สวยมากเลยนะ ภายนอกเนี่ย โอ้โห สีนี่ โอ้โห ตัวถังเต็มมากเลยครับ เอาประตูเปิดไม่ได้อีกแล้ว วันนั้นก็เปิดไม่ได้ ฝาท้ายไปหมดแล้วครับ อันนี้ต้องไปเก็บฝาท้ายใหม่
ข้างหน้าผม
โอ้ ตรงซุ้มล้อเขามี มีบังโคลนครับแผ่นใหญ่เลยนะ กระจกซ้ายไม่มี ฝั่งนี้เปิดง่ายครับ ภายในครับ
พุหมดเลย
อ๋อ ตรงพื้นผุหน่อย
หมดเลยเห็นไหม
พื้นหัวเก๋ง
อืม
ผุอยู่นะ เนี่ย แผงประตูอยู่ครับ แผงประตูคอนโซล เบาะ เบาะไม่ขาดนะ โอ้ ดูใหม่ ใหม่ว่ารอบ เกะใช้ได้ไหม โอเกะใช้ได้ครับ เกะใช้ได้ อันนี้กระจกหลุดนะครับ เนี่ย กระจกหลุด เขาแปะกาวสองหน้าอยู่ หลังคาสวย ภายนอกสวยมากเลย เนี่ย
ถูก
สภาพสวยมากเลยครับภายนอก
เห็นแล้วครับ
มาดูเครื่องครับ เครื่องก็ อ๋อเครื่องแห้งๆเลยครับ เครื่องแห้งอยู่นะ ไม่มีเยิ้มเลย
อย่างนี้กลับมือทำไม อย่างนี้กลับมือทำไม
ยางโคกระบ้านยาง
อย่างลูกทำไม เรียกได้ก็ไม่
อ๋อตาบอกยางสวย
เครื่องเบรกไม่มอเตอร์ค่ะโรยโรยซับแต่เบรกแต่โอ้ย
เบรกก็ทำมาใหม่
คือเรียกค่าแต่นี่อยู่แต่คนกับซีไม่ก็ไม่ให้ คนฝาครบไม่
เงินเงินค่าทุกทีเลย
เครื่องใช้ได้นะครับ เครื่องแห้งๆนะ กระซีเป็นไงตาสวยไหม กระซีพอใช้
คือใช้ได้ เรื่องความรู้สึก
สีสวยอยู่ครับ ไม่มีผุนะ เนี่ย เอาคันนี้ยัง ไม่ได้เอานะครับ <laughs> ก็คือ เราต้องซื้อแล้วเอาไปทำอีกนะครับ แต่ถ้าซื้อไปใช้ก็น่าจะได้อยู่ครับ เอาใครสนใจก็ตามมาดูครับอยู่ บขสประโคนชัย บุรีรัมย์นะครับ จอดอยู่ในบขสเลยนะ คันนี้ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเอานะครับ เพราะว่ามันต้องเอาไปเก็บเยอะนะครับ อันนี้เราก็ยังอยู่แถวๆประโคนชัยนะครับบุรีรัมย์ เนี่ยมาเจอคันนี้จอดขายหรือเปล่า ไมตี้ตอนเดียว
มีความเลย บุญหมื่น
โอ้สี่หมื่นครับ
บุญหมื่น
แปะราคาให้ดูเลยนะ คันนี้ขายสี่หมื่น
มือบ้าน คือทุกครั้ง
เอาภายในครับ พวงมาลัยก็ อู้แน่นอยู่นะ เนี่ยพวงมาลัยแน่นเลยครับ แผงประตูอยู่ครบ น่าจะเก็บสีด้วยนะครับ สี่หมื่นบาท คันนี้อยู่ในอูเลยครับน่าจะเป็นรถที่อูนะ ช่วงล่างก็เก็บสี
เออ มือท้ายยืนตรง เออ ตั้งใจใจนี่นะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ